ข่อยบอกบ่ต้องลงดอกบ่ต้องลงดอกใหญ่นั่นเรานั่งอยู่ในเถียงว่าซั่น ลงอีหลีลงก็ลงเงินตัว
พูนไป
นี่ว่าจะไปพักร้อนนะจะเมื่ออุดรก่อน มีอะไรเมื่อแท้
ซาดิ
พี่น้องเอ้ย
พอตอบสองคนคนลงสา
ทีมงานอีสานออดสิได้
ข่อยนั่งอยู่ในปากสา
แค่นี้แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
เท่าเท่าแก่เนี่ย เฮ้ยว่าซั่นยังไปเฮ้ยว่าซั่น เห็นกูเสียบ่สู้แล้วเห็นกูบ้าบ่ว่าซั่น เฮ้ย เอาเลยกู การเขาอีกแล้วพอแบ่งไปเห็นอย่างเป็นเขาอีกว่า
บ่เห็นบ่มีเลย
พอแต่
แต่ว่างูใหญ่
มาเจอเรื่องสานั่นอีกที่ว่าซั่น
งานของครับเลยแล้วได้ยินเลยพี่น้องว่า
ทั้งเย็นทั้งกบ
ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวมือสิไปเคลียร์เองคอยรับประกันเองคอยเคลียร์เอง
ทั้งเย็นทั้งกบแล้วพอถอบเอ้ย
กำลัง น้ำเบียร์เราโทรไปตอนบ่ายเนาะเขาว่าสิเว้าความเนื้อว่า ความเรื่องอีเนาะ ลงแรงเยียนเนาะ
บ่มันหัวเลยพี่น้องเอ้ย
เขาโทรเขาโทรบอกแกไว้ดิแกไว้บอกแกไว้เราเราตาม
โอ้เพิ่นไปแจ้งเมียพร
แม่นตัว
เพิ่นว่าจังไดเพิ่นสิเว้าความ
บ่ฮู้คือกันแต่ว่าข้อย
ไม่ได้บอกอีสาน
บอกฟังเลยมันโทร
หัวหน้าทีม
บอกแกไว้แกไว้
หัวหน้าทีมเขี้ยวไอ้หัวหน้าทีม
ปวดเหมือนหัวเลยพี่น้องเอ้ย
เรื่องทั่วเลย ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยวมือสิไปเคลียร์เองเนาะ ต้องใส่ปัญหา
บ่ได้ดอกห้าพันเลยครับ ห้าพันห้าพัน
ตอนนี้เฮา ต้องพึ่งเฒ่าแก่แล้วครับผมพี่น้องครับ
ผู้ละผู้ละสองพันกว่า
บ่
ห้าพัน
พูด
นี่สี่คนดิ
พูด
ไปแล้วเพิ่นจังสี่เลย
สี่คน มากับเขาพ่อมามัน
บ่ บ่อันนั้น
มาเอาพ่อมา
เพิ่นจะสิ หัวหน้าทีมออกเองเบิด
ไปไปก็บ่ขายสิไปซื้อไปไป โม มากับเขาพ่อมาว่าเอาแล้วพ่ออย่างเอ้ยเจ้า
โอ้ยไม่ซื้อบ่
ผมบอกคุณแล้วคุณไม่เชื่อผม
ไม่ซื้อไม่ซื้อบ่ไม่มันเสียง
เรานั่งขอรออยู่ในเตียง
สวย
บ่ต้องลงดอกบ่ต้องลงดอก เนี่ยกล่องเนี่ยครับเนี่ยกล่องเนี่ย
สวย สวยบัก
เนี่ยที่ว่า เนี่ยที่ที่ว่าครับ
เอ
เจอแล้วพ่อแม่เจอแล้วครับไปแจ้งเรียน
อ ก็แม่ง
กันแม่
ลุงแบงเจอแล้วครับผมพี่น้องครับ
กันแม่บ้านโหแล้วมัน สามมือสามคนนี่ต้อง
งานเขาอีกแล้ว
พี่น้องครับลุงแบงเจอเด้อพี่น้องเด้อ
เจอเสื้อไฟครับ
เจอเสื้อผ้าอย่างนักเลย
เจอเสื้อไฟจากของจากจาก
เป็นหยังลูกเอก
จากจากของสา
เป็นหยังบ่เอก
ไปแจ้งเฮียน จะของสาเสียวงานเดียวมาเถอะ ผมบอกคุณแล้วว่าอย่าลงอย่าลงคุณไม่เชื่อผม
แต่ว่าเพิ่นเสียได้ได้ได้แล้วบ่ครับได้แล้วบ่ครับ
ไปด้วยกันแล้วเบาอีสานมันไปทำเมียคนนี้
โอ้ยสวย
คอยบอกบ่ต้องลงดอกบ่ต้องลงดอกใหญ่นั่นเรานั่งอยู่ในเถียงว่าซั่น ลงอีหลีลงก็ลงเงินตัว
พูนไปแทงสาสายายมากคนตัวไปแทง
ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตาพูด
เอ้ยตะแกจะไปเคลียร์เด้อมือ
เอาสิ เดี๋ยวมือจะไปเคลียร์แต่ไม่เคลียร์อะไรกันเดี๋ยวสิโทรหาให้ให้ไปกินน้ำเย็น
ไปกินอะไรเยอะผู้ใหญ่เนาะ
ให้กินน้ำเย็นขาเลย กินน้ำเย็นขาเลย
โอ้เพิ่น
โอ้ยข่อยบอกแล้วอย่าลงอย่าลง
เว้า เว้าบันไดเกตบ่
บ่ฮู้แล้ว
อย่ามาบอกบันกลางดอก ได้คน
ดูได้ที่ได้บอกบ้านบ้านเฮาอีกแล้วเพื่อนผู้ใหญ่อยู่ที่
เขาแจ้งกันเขาแจ้งทั้งบุญของโอ้ทั้งบุญด้วยเนาะ
เอา เอาโอเคโอเคพ่อแพง พ่อแพง
สามสองหนึ่งจังหวะนี้จัดไป
ขอเคลียร์แล้วครับบ่มีหยังครับ เฮ้ในทีละเฮ้
<laughs>
ไม่ใช่แล้วเมาเราซื่อ
เจ้าตัวข่อยบ่เนี่ย โอ้ย โอ้มา
เขาเสื้อไผ่มือแท่งครับเสื้อไผ่มือแท่งครับ
มาเด้อขวัญเอ้ยหัวใจเต้นตุบๆเลย บ่แม่นหยังนะบ่ย่านหยังย่านเมียหยังย่านเมียย่านย่านย่าน เมีย
เนี่ยอย่างเมียอย่างเดียวเลย
อะไรเรื่องแห้งผมบ่ย่านหรอกผมย่านเมียย่านเมียด่า
ลุงแบงเจอครับผมลุงแบงเจอเสื้อไผ่เด้อพี่น้องเด้อ เออ
มาเด้อคนเอ้ยมาเด้อคนเอ้ย
โอ้ยว่าว่ามื้ออื่นว่าสิเมื่ออุดรเด้ จะไปพักร้อนกันจักอาทิตย์ อันเจอแผลนี่ว่าจะไปพักร้อนน่ะสิเมื่ออุดรก่อน มีอะไรเมื่อแท้
สบายใจแล้วพ่อเป็นสบายใจแล้ว
โอ้ยเฮ็ดบาปกันเนาะ
โอเคโอเคสบายใจแล้วมึง กี่เขาแซวแล้วเนาะมือแรกเนาะ
เออใครเนี่ย กันว่างสั่นโอ้ย
ไปเขามาบ้านก็ยังไม่ได้ใหญ่
อันนั้นสองสานี่ก็จะบ่ไปเหยียบอีกเรื่อยๆเด้อ
บ่
เสียว
มันยังขึ้นเขาเป็นหยังหรอพวกหนูอยู่ตรงว่า
ว่าเดี๋ยวผมมีไม้ใหม่อยู่สามสาต่อกันเลย
บ่กัน
หนึ่งสองสาม
อย่ามาเว้าเรื่องนี้ โอ้ยยังเสียวอีกอยู่
อยู่บ้านโพบ้านโพที่บ้านโพ
บ่
โพใช่โพใช่โพใช่
บ่ ตัวบันโพสิเคลียร์ได้บ่ครับ
โอ้กับพี่น้องกันเนาะก็จะได้อยู่ดอก
มาเด้อคนเอ้ย
เขาจะมางจ้าแล้วเขาจะมางจ้าได้อยู่ดอกตอนนี้
บ่ คัน คันบ่มีปัญหาผมสิไปแทงไหม ยังคาใจอยู่หูซ้ำไปอยู่ ยี่ลากขึ้นมาซ้ำดอนใหม่นี่
แต่ว่าอยู่หุ่นเป็นตลาดอยู่
โอ้ยเจ็บท้อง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 
เพราะว่าเป็นสาเก่ามันบ่มีคนแทน
แต่ว่าสาวเป็นยังเพ่น สาวเป็นยังเพ่น
เนาะเฒ่าแก่เนาะที่เท่าไปเมืองเนาะ
เออ
เดี๋ยวเขาก็สูบเดือนหน้าก็สูบ
สา
บ่นี่สานี่สาเราบ้านน่ะ
สาเก่าโอ้ยคือสิหลายเด้
เมื่อสารบาลมีนะ
แต่สามสานั่นนี่โอ้
แต่ว่าแต่ว่าเราว่าเราใส่เบ็ด
ยางบ่ได้สองโลเด้อเขา
นี่ลุงแบง
มันเป็นบ่กินง่ายดอก
สาอยู่บ้านโพ ที่เพิ่นจะขุดสิพุดสาใหม่
ระวังในเจระวัง ระวังในมือเทีย
แล้วเราบ่จกตายอยู่นี่
เจ้าเกียร์สายมันเรียบร้อย
แล้วแล้วใหญ่
อันมันเล่นแผลนี่บ่เอา
บ่ต้องห่วงดอกนะ
สวนเราคือนั่น
แล้วครับ
เออ
บ่เฮ้ยสวนเราคือนั่นบ่
เออ
แผลนั่น
ปวดมันหัว
เฮ็ดเถียง
ยันตัวหนึ่งของตัวหนึ่ง
แต่ว่าพักกันปวดมือเขาแต่เศร้าได้ได้ยินข่าวมานะก็มัน
เอาล่ะครับผมพี่น้องครับ คลิปนี้เป็นคลิปอันยังก็
ตลกโป้ข่าว
จิบจิบเสื้อไฟพอพอแบ่ง
โอ้
อ่า
เสื้อไฟเพื่อนเนี่ยพวกกับพวกกับตกใจกันมือเศร้า
มือแรก
มันพี่
มือเศร้ามันข่าวเรื่องมาแห้งปวดนะ
พี่น้องสิงงเลย
อืม
บอกบอกต้นสายปลายเหตุเนี่ย
ตัวใช้ไปเหียอันอัน ก็ขอไปเงี้ยละ ขอขอไปเงี้ยเราไปแท่งแล้วละ
อืม
แต่ว่าขอคนละมือเขาก็ไปแท่งอีกมือนึง
อืม อืม
ว่าจะเกิดการเข้าใจผิดกันกันหน่อยนึงเพราะได้ยินข่าวว่าเขาลือว่าผมไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านมานะ
เออ
ก็เลยอำพอแบ่งใส่ต่ออีก ไปคลิปคลิปเสื้อไผ่พอแบ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ หัวเราะกันมวนๆกันครับพี่ห้ากันครับ
เออโอ้ยคือ
ไม่มีปัญหาดอกไม่มีปัญหาดอกตอนนี้
คือ
สบายใจได้สบายใจได้
คือยากอยู่ ว่าตกอุดรแท้
เอฟซีพ่อแบ่งสบายใจได้เด้อ
โอ้ย
เอาโอเคโอเค
กันว่าหาพันนี่ตัวอุดรเนี่ยครับ
ครับผม
พากันบอกสร้างมาบอก โอ้ยเจ็บตัวเจ็บตัว
อ่ะ มาจากนี้ก็ อ่า นี่ สำนักงานออดหลอดใหม่ สิเป็นเถียงหน่อยๆเนาะครับผม
อยู่บ้า
กำลัง
แต่ว่าบุญเจ้าก็แม่นอีหลี
กำลังใส่ดินใส่หยังไว้อยู่ตอนนี้
ไปเที่ยง ระวังเลย
ไม่เห็นเราเมาเหล้าเราเมาเหล้า
แล้วเมาเหล้า
ไม่เห็นเราเมาเหล้า
ลูกสาวมันมา
เราก็บอกไว้เปื่อยเนี่ยนะ ลูกสาวก็ไม่ยังไม่ยังเราก็สั่นเออไม่ยังเรา
เอาเอาบอกพี่น้องไหมนะ ไป
ครับผม
ลาพี่น้องจ้ะ <laughs> มันสิยาว
มื้อนี้ครับได้คลิปตลกเฮฮากันเด้อพี่น้องเด้อเสื้อไผ่พอแบ่งนี่จักหน่อย มือเที่ยง
โอ้ยหัวใจโตเกิน
ครับผม
วัดวันแต่จะได้ไปติดคุกเขา
เออ มัวๆกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
ครับผม
ถ้าที่ว่าอีสานอร่อยก็ สนุกสนานเฮฮาคือเก่าล่ะครับ
คือเขา
ครับผม
เดี๋ยวมันต้องหยอดไปเสียงใหม่เลย
บ่ไปแล้วบ่ไปแล้ว
หยอดไปเสียงใหม่เลย
บ่เอาเลยครับ
เออบ่ไปแล้วเนาะ
เออ
บ่เอาแล้วบ่
เอาแบ่งสิให้มันบ่
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับผ
ครับ
ม
อีสานออดหลอด
ตาร้อนร้อน
จะจะไปอีกเดือนจะจะไปอีกเดือน
คือหลอดคอย